สวัสดีค่ะ Voice Acting บทที่ สิบหก เสียงยิ้มตอนที่ สอง วันนี้เรามาเจาะลึกตัวอย่างการใช้น้ำเสียงที่ตื่นตัว น้ำเสียงตื่นตัวคือเสียงที่ตื่นตัวมากพอที่จะอ่านพูดเล่าและพากย์เสียง ย้ำนะคะ ต้องสื่อความได้ตามตัวอักษร ใช้น้ำเสียงตื่นตัวเหมาะกับเนื้อหาที่เราต้องการจะพูดเล่าบรรยายพากย์ ตัวอย่างค่ะ ลักษณะการใช้น้ำเสียงตื่นตัว พูดรายงานสถานการณ์โควิด เรื่องที่อยู่ในกระแสตอนนี้นะคะ เราต้องใช้น้ำเสียงที่ตื่นตัวค่ะ เพราะเป็นเรื่องเป็นข่าวที่น่าสนใจ ทั่วโลกก็ติดตามสถานการณ์นี้ทุกวันนะคะ รายงานสถานการณ์โควิดในประเทศไทย วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น สิบ ราย เดินทางมาจากต่างประเทศ รวมผู้ติดเชื้อทั้งหมด สามพันเจ็ดร้อยสิบเก้า ราย รักษาหายแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบหก ราย เสียชีวิต ห้าสิบเก้า ราย หายเพิ่มขึ้น สิบเก้า ราย รวมรักษาหายแล้วทั้งหมด สามพันห้าร้อยสิบสี่ ราย ถามว่าน้ำเสียงที่ไม่ตื่นตัวเป็นยังไง จากตัวอย่างเดียวกันค่ะ เดี๋ยวจะลองอ่านแบบธรรมดานะคะ รายงานสถานการณ์โควิดวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น สิบ ราย เดินทางมาจากต่างประเทศ รวมผู้ติดเชื้อทั้งหมด สามพันเจ็ดร้อยสิบเก้า ราย รักษาหาย หนึ่งร้อยสี่สิบหก ราย เสียชีวิต ห้าสิบเก้า ราย หายเพิ่ม สิบเก้า ราย รวมรักษาหายทั้งหมด สามพันห้าร้อยสิบสี่ ราย จากตัวอย่างนี้นะคะ น้ำเสียงที่ไม่ตื่นตัวคือใช้ระดับเสียงเท่ากันหมด ไม่มีเสียงสูงต่ำ มีอารมณ์เดียว และไม่มีหางเสียง นั่นก็แสดงว่าทุกคนสามารถพูดอ่านพากย์ด้วยน้ำเสียงที่ตื่นตัวได้ทุกคนค่ะ เพราะมีเทคนิคเช่นกัน เราจะพูดถึงเทคนิคการสร้างเสียงยิ้มในบทที่ สิบเจ็ด นะคะ